ครับเห็ดที่เราได้ทั้งหมดวันนี้ครับก็พอได้ต้มได้แกงอยู่ครับ อันนี้ครับเรามาเก็บเห็ดครั้งที่สองกันครับมาทีหลังเขาครับมาเกือบ จะเที่ยงแล้วครับประมาณสิบ สิบเอ็ดกว่าแล้วครับมาทีหลังเขาก็เก็บ ก็ลองเดินสุ่มๆดูก็พอมาเจอครับ นี่ ดอกใหญ่มากเลยครับ เหลือ มีประมาณ แค่นี้แหละครับเพราะว่ารอยเกิดเก่ามัน เขาเก็บกันไปจน เกือบหมดแล้วเก็บตั้งแต่นู่น เป็นทางเก่าครับตั้งแต่จากคลิปรอบที่แล้วที่บอกว่า มาอุ๊กเขาเก็บก่อนครับ มารอบนี้ก็ดูสิครับอือหือเมื่อวานก็ไม่ได้ดู มาวันนี้โอ้โหดอกใหญ่มากเลยครับดูสวยงามสวยครับ เดี๋ยวรอเดินลุ้นต่อๆไปครับว่าจะได้อีกไหมครับ ครับและเราก็ได้มาเจอเห็ดอะไรก็ไม่รู้ครับ หน้าตาแปลกๆแต่ดูสวยดีครับไม่รู้เห็ดอะไร และเราก็ได้มาเจออีกแล้วครับไม่รู้เห็ดอะไรครับดูสิ สวยงามครับ ตามธรรมชาติ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ดูสิธรรมชาติ พื้นป่าพื้นเขาร่มรื่นเย็นสบายดีครับ มีแต่ป่าดูสิครับเราเจออะไรในป่าครับดู โอ้โหจักจั่น จักจั่นป่าครับใหญ่มากเลยพี่น้อง ดูสิครับ สีสันสวยงามมากครับ ใหญ่จริงๆครับ อือหือ ใหญ่มากเลยครับกับ ดูสิครับนี่ แมงดา โอ้โห ใหญ่เกือบเท่าๆกันเลยครับ ในมันธรรมชาติมันดูกลมกลืนมากเลยครับ กลมกลืนกับธรรมชาติมากเลยครับดู ไกลๆมองเกือบว่าเปลือกไม้เลยครับต้องเข้าไปใกล้ๆถึงจะเห็น ชัดๆครับโอ้โหจักจั่น สวยงามครับ ข้างล่างก็มีเห็ดด้วยครับ เห็ดแดงครับ เห็ดแดง ครับ สวยครับเห็ดแดง ตรงนี้อีกดอกครับ มาเจอเห็ดอะไรแล้วไม่รู้ครับสวยครับดูแต่มันเริ่มเน่าแล้วครับ อืม มีขามันด้วยครับ ครับสวยงาม นี่แล้วเราก็ได้มาเจอเห็ด แดงตรงนี้ด้วยครับ นี่ครับเห็ดแดงโอ้โหดอกดูสิครับ กำลังสวยเลยกำลังตุมๆโผล่ออกจากดิน นี่แล้วก็ข้างในป่านั่นนี่ครับนั่นนั่นนั่น แล้วก็นี่ นี่เราได้มาเห็นตรงนี้ครับ อืม ดูสิครับ แล้วก็นาน ใช่ไหมครับกำลังโผล่จากดินนั่น นั่น อื แล้วก็มีเห็ดน้อยๆด้วยครับนี่เห็ดอะไรก็ไม่รู้ดู ดูนี่ นี่นะครับเราเดินมาได้เจอเห็ด ในสภาพพื้นที่ป่าโล่งๆครับ อืมเจอเห็ดอีกแล้วครับนี่ โอ้น่าจะมีรอยคนเก็บไปก่อนแล้วครับดู นี่เห็นไหมครับ กำลังโผล่จากดินตุ้มๆสวยๆเลย นี่ดอกหนึ่งครับนี่เห็นไหม มันหลบบังน่าจะเกิดเป็นแถวนี่นะครับเดี๋ยวลอง เดินดูก่อนครับ โอ้นี่ไงครับเห็นไหมครับ กำลังโผล่จากดินสวยๆเลย อันนี้ก็น่าจะเป็นเห็ดเหมือนกันครับนี่ที่ดินแตกๆเห็นไหมครับ น่าจะเห็ดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองเปิดดู โอ้ใช่เลยครับนั่นเห็นไหมครับ ขาวๆอยู่ข้างใน เห็ดครับ เดี๋ยว จะเปิดให้ดูก่อนนะครับแป๊บ จริงๆแล้วครับนี่สามดอกครับใบไม้ปิด แล้วเราก็มาเจอตรงนี้ก็เป็น สี่ครับ ห้า ตรงนี้มีห้าดอกครับ ดอกสวยมากเลยครับดูสิ บรรยากาศ สวยครับ ครับแล้วเราได้มาเจอดินแตกครับดู มาลุ้นกันดูครับว่าจะใช่เห็ดไหมครับเดี๋ยวจะลองเปิดดู ไม่ใช่เห็ดไหม โอ้เห็ดจริงด้วยเห็นไหมครับขาวๆเราเห็นรอยแตกอยู่ประมาณ นี่ก็เป็นรอยวัวเขาเลยดูยากนิดนึง รอยแตกตรงนี้อีกอันหนึ่งครับแล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวจะลุ้นกันครับว่า จะใช่เห็ดไหมครับหรือจะเป็นเห็ดแค่ดอกเดียว เป็นเห็ดจริงๆนะครับนี่ดอกหนึ่งแล้วก็ตรงนี้อีกดอกหนึ่งครับดู สวยงามครับสองดอก อันนี้นะครับเราได้มาเจอเห็ดละโงกครับดูครับ นี่เมื่อกี้ผมคิดว่าแต่อะไรเห็นมันแตกจากดินเลยแค่ดูนิดนึงครับพอมาดูอีกนี่ ครับ พอมองเห็นไหมครับดินมันแตกเห็นไหมครับนี่ ดินมันแตก ดูครับนี่ดินแตกแล้วผมก็มานี่เปิดไป โอ้โหไข่อย่างใหญ่ สองฟองครับดูสิ นี่ครับฟองที่หนึ่งนี่ฟองที่สอง พอเปิดขึ้นไปอีกนี่ครับข้างบนก็มีอีกครับมันกำลังแตกออกจากดิน เห็นไหมครับ นี่ไงครับ กำลังแตกออกจากดินใหญ่เหมือนกันครับ นี่ด้วยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ แล้วนี่โอ้ มีต่อครับนี่ นี่ครับ กำลังแตกออกจากดินเหมือนกัน ใกล้ๆกันครับ แตก อาจจะมองยากหน่อยนะครับ เดี๋ยวแค่ให้ดูนิดๆครับ นี่ครับ เห็นไหมครับนั่น นะครับแล้วผมเดินขึ้นมาอีก มันก็เห็นอยู่แถวๆนี้แหละครับ มาอีกสักดอกสองดอก โอ้นี่นี่นี่ครับ ดอกใหญ่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับกำลังแตกออกจากดิน หลังสวยเลยครับ แล้วก็ตรงนี้ดอกครับดูใกล้ๆชัดๆนะครับ อืม หลังโผล่ยังสวยเลยครับนู่นข้างในนั้นน่าจะมีครับเนี่ยตรงนี้ครับ นี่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 มองไป เห็นดินแตกโอ้โห นี่ครับดินกำลังแตกเห็นไหมครับ หืมพอได้ครับโอ้นี่ มีดอกนี้กำลังโผล่มาจากไม้ครับ <laughs> โผล่จากไม้เห็นไหมครับเหลืองๆครับ อือหือ สวยเลยครับ สวยงามครับสวยพอได้ครับพอได้แกงอยู่ครับวันนี้ หลายดอกครับเต็มตรงนี้เลยครับ ครับแล้วแล้วก็ได้เจอเห็ดอะไรไม่รู้ครับโอ้โหดอกยาวมากเลยครับดูสิ ยาวเลยครับ อืม ยาวเลยดูครับไม่รู้เห็ดอะไรครับผมไม่รู้จักหรอกผมไม่เก็บหรอกครับ โอ้โหเมื่อเช้าตอนเราขี่รถมานะครับทางที่ขี่รถไปจอดเมื่อเช้าไม่เห็นครับดูสิครับพอมาจากเก็บเห็ด ดูสิครับโอ้โห เล่นล่อตามถนนเลยครับ เกิดกลางถนนเลย เมื่อกี้ขี่รถมาโอ้โหตกใจหมดคิดว่าแต่อะไรครับ โอ้โหเห็ดดอกยังใหญ่มากเลย นี่น่าจะอีกดอกครับเนี่ยดินแตก อันนี้เดี๋ยวดูอีกครับ พอมีอีกไหมครับ เผื่อได้อีกสักนิดหน่อย ต้นสุดเราว่ามาดูต้นสุดท้ายก่อนกลับบ้านก็โอ้โหได้จริงๆครับเจอจริงๆสวยงามครับดู สวยครับ สวยงาม สวยงามมากครับสีดอก ครับเห็ดที่เราได้ทั้งหมดวันนี้ครับก็พอได้ต้มได้แกงอยู่ครับ